ผลไม้ป่าจ้ะถ้าสิมันเนาะ
ครับผม
เอ้ย ฮ้าวพี่น้องพอประค่ายเขาจ้ะ ผลไม้ป่าจ้ะหนึ่งปีมีครั้งเด้อจ้ะ หน่วยดีเพิ่นก็มีเนาะพอประมีเนาะ
ครับผม
พูนหน่วยสูงเพิ่นอยู่ในจ้ะ โอ้บ่ถอดเกิบเลยบ่อ้าย โอ
ได้เกิดมาเลย้
คือสิโหดแท้ พูนใจพี่น้องหน่วยสูงเพิ่น อ้าวขึ้นไปฮอด ขึ้นไปฮอดแล้วจ้ะพี่น้อง อุ้ยสูงโพดบ่อ้าย อู้พวงใหญ่เนาะ อุ้ยฟังใจพี่น้อง สวยจ้า
ตัวนี้บ่ทันสุกแห้งบ่เอาดอกเนาะ
เอาแต่ตัวสุกแห้งละเอาไปก่อนตัวน่ะ ดีใจพี่น้องหน่วยดีเพิ่นก็มีเด้อจ้ะนี่หน่วยดีเพิ่นจ้ะ ทางนี้บ่คันสุกแห้งจ้ะ ลงมาแล้วจ้า หวานขนาดจ้ะพี่น้องแม่ปลาหมี่ซีมเลยจ้ะหน่วยที่เพิ่น โลนลงมาสุกเต็มที่เนาะอ้ายเนาะ
เต็มที่เลย
เกือบกับบ่ถอดเด้อจ้ะพี่น้อง เรื่องคืนกกใหม่นี่ไว้ใจเพิ่นได้จ้ะแต่ว่าก็บ่ได้ประมาทเด้อจ้ะ เฮ้ย นี่ ตัวนี้เขาเอิ้นมาค่ายเขาเนาะ
ครับผม
แซงเดียวจ้ะพี่น้อง อิ่มเลยจ้ะ
แนวใดเฮาที่แรกครับพี่น้องกำลังเข้าป่าเนาะ
จ้ะ
เข้าสายๆครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องเขาป่าคือเก่าจ้ะพิกัดกับพิกัดเก่าเนาะ
ครับผมป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยขาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลครับพี่น้อง
มื้อนี้เฮากับเขาป่าสายเนาะพอประมีเนาะ
ครับผมก็สิเลาะเบิ่งเฮ็ดคือเก่าแหล้วครับพี่น้องสิมีบ่มีเนาะสิออกบอกเพิ่นก็
จ้า แม่นจ้ะ
ถอยๆแน่เลยเนาะ
จ้าแต่ว่ามื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะ
ครับผม
ไปจ้าพี่น้องคุณน้ำเฮาสองคนจ้ามื้อนี้สิสุขสิหมาน หยังจ้าสิได้เก็บเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะไปกันเลยจ้า
ครับผม เพราะว่าเฮาได้เก็บบักไข่เขามาเนาะ
จ้ะ
ถ้าบ่มีเฮ็ดจังไดก็สิพาพี่น้องไปเอาบักไข่เขาแล้วครับพี่น้อง อันดับแรกเฮาก็สินำ เบิ่งเฮ็ดกอคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ครับผมมื้อนี้ก็พอกันหัว <laughs> พอกันในช่วงสายๆครับพี่น้อง ของวันที่เท่าใดแล้วแม่ป้ามี
แปดจ้ะสามดอกได้อ้าย
เสร็จละ
หนึ่งสองสาม
ผมครับ
นั่นเอา
อ่า
มาซ้ายกับ ถ้าสิมันเนาะ
ครับผม
นั่น พี่จ้า ดอกสาม
เอาเข้ามาที่แรกก็พอเลยครับสามดอกเนาะ
จ้ะ
ลักษณะห่มที่เพิ่นออกครับ
ตัวนี้สิเป็นโฮมก้อนใบกอหน่อยเนาะ
แม่นครับ
มาปล่อยแล้ว โฮมไม่จ้ะ
อ้าว
สะสมไปเรื่อยๆจ้า
ไปครับดูน้ำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง คันพอแน่สิยางมั่งแน่เด้อครับ <laughs> คันพ่อก็บ่ยากดอกครับพี่น้องใบตองแจ่เบิดเลยเนาะ มีห้อยเปิดบ่
ถ้าได้นี่พี่ห้อยเปิดแล้ว
อ่าไปเรื่อยๆสำหรับ
เอาดอกเรือเนาะ
ครับผมสำหรับคนมาสาย <laughs> ถ้าผมได้บ่มีไผเข้าก็สิมีอยู่ดอกครับพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นออกห่างครับ ยังอยู่ครับพี่น้อง
ดอกนี้บ่
นี่ละ บ่มีเนาะเนี่ย
บ่มีจ้า
<laughs> ถอยลบไว้วันนี้บ่มีเนาะ
มาอีจินึง
<laughs> ย่างมาก่อนเพิ่นบ่เห็นครับพี่น้อง
อู้บ่เห็นแล้ว ใบตองบัง อีกดอกจ้า เอ้า ขาหัก โอ้ยสวยจ้า พี่อาอีกดอกนึง คมหมูสีบ่คือกันเลย เป็นเดียวกันแน่นี่
ดูใกล้ๆเองครับพี่น้อง
เดี๋ยวกันไปเนาะ
ครับผม
แม่ปะมีเห็นคือกันเด้ออะสองดอกคนนี้เขาเห็น
แม่นบ่
แม่นจ้า
อ่ะนี่ดอกที่สองคือกันซั่น
นี่ <laughs> เออ
อ่ะไปเบิ่งดอกเห็ดแม่ปะหมี่ครับ
สองคนเด้โอ้ยดอกเดียวว่าจะสอง <laughs> เห็นดอกใหญ่เนาะ
อืมกัน กันนั้นว่าสอง
โอ้เกือบเห็นดอกใหญ่ ใบ ค้อนเต็งไว้ที่ล่ะ
เอาลุ้นน้ำกันเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ส่งคือเฮ็ดออกเนาะ
แม่น
แต่ว่าเฮาเข่าซ้ายครับพี่น้อง ลุ้นน้ำกันต่อครับ
พักผ่อนแน่เนาะ
<laughs> ฮะ
โอ้สวยอยู่ ถือว่าใส่ได้จ้ะแบบนี้ นี่ดอกหนึ่ง รับดอกให้อยู่ <laughs> พี่น้องเห็นบ่จ้า
ยังคุมเห็นอยู่ <laughs>
ตาดีเด้มื้อนี้ตาดี
อ้าวได้สดอยู่ครับ แยกกันไปเนาะครับกับแม่ป้าหมี ดอกหนึ่งงามๆครับพี่น้อง
อุ้ยพอปะมีได้มาจ้ะพี่น้องสวยแฮงจ้ะ นี่อันแม่ปะมีเห็น ขาลายเลือดจ้า
พุ่นบ่
นี่จ้า
นี่ก็มีได้ดอกหนึ่ง
มาถึงก่อน <laughs> มาหามาหาแม่ปะมีก่อน เห็นแล้วใสของอ้ายใหญ่บ่
ผมเดียวกันนี่
พอกันเลย
<laughs> บ่ลืมกันดอก
เอาสวยกว่าอยู่อ้ายสวยกว่าอยู่ นะ เอ้ย นี่ คนสิมานพี่น้องข้างทาง
แม่ก็มีเพิ่นว่าเห็นครับ
เออ บ่ทันเห็นบ่
อืม
นี่ใบตองบางครั้งนี่เห็นบ่
อ๋อ
นานเห็นแล้วคะแนนนี้เนาะ
เปิดดอกก็เห็นแล้วเนาะ
<laughs>
แต่ท่านโผล่ไปต้องปานใดครับพี่น้อง
เออแต่ก็ถือกินแล้วเนาะ
ว่าแต่โผล่มาเนาะ
แม่นจ้ะ ของแซ่บของแซ่บ
ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง มันหน่อยมันหลายปานใดเนาะ
จ้ะ ปวกกินขาเลย
ก็สีห่มละดอกสองดอกไปเรื่อยๆนี่แหล้วครับพี่น้อง สิมีบางห่มเพิ่นออกหลายอยู่ดอกเนาะ
แม่นจ้ะ แต่บางคนก็บ่มีคือกัน
แล้วแต่มันครับพี่น้อง
โอ้ยเขาโครงการอ้าย
อ่าแกงได้อยู่ ยังเอี่ยมๆอยู่
มีหมู่อยู่จ้ะ อืม ทุกขาบ่วิด <laughs> ทุกขาบ่วิด
อืมไปแล้ว ครับผมผมนี่ก็ ย่าง เข้าไปตั้งแต่พี่น้องว่านเนาะ ได้ดอกหนึ่งงามๆครับพี่น้อง
สองสองสอง
มื้อนี้เนี่ย สองอยู่บ่
สองดอกเนาะดอกนี้
โอ้ดอกน้อยดอกหนึ่ง เอาไปเบิ่งมื้อนี้ครับ
วันนี้สิเอาที่ฮ่า
ย่างเข้าไปแต่พี่คือเก่าแล้วครับพี่น้อง จังสิได้ฮู้ว่าออกบ่ออกแล้วครับ ออกจริงหรือออกเท็จ มาหมู่เพิ่นออกอยู่เด้ละมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
บ่เหมือนแล้วคันบ่มี นี่เด้ สิเหมือนเดิมจังได ไม่
เออ เห็นแล้วก็เหมือนเดิมอยู่นะ
โอ้
สองบ่
สองแล้วเนาะ
ใส่
บ่ทันบอก
โอ้
<laughs>
<laughs> โอ้ย อุบกันไว้ก็ได้บ้าน
พูน
ใส่
พูนเห็นอยู่บ่ เห็นแต่แดงแวบๆได้สองซ้ำมื้อวานเลยตัว
เอาว่าสิเอาสีเด้
สีก็หาเบิ่งอีกเด้
ว่าสิเอาสีเด้ อีกี้ว่าบ่ซื้อสิเอาสอบเข้าว่า
<laughs> สรุปแล้วได้ทุนเนาะ
อยู่ทุนจ้ะพี่น้อง
อยู่ทุนเก่าเมื่อวานนี่ครับ <laughs> สองดอก เอาลุ้นกันต่อผมไหมครับ
เปลี่ยนชนิดได้อาจ
นี่
แดงคือกัน
แดงขาม
แดงข้ามจ้า นั่น
เออ
แดงจ้าแดง ก่อแดงจ้า เอ้ย
กินเลยขึ้นกองไม้เซ้ยเนาะ
นี่คุณ
<laughs>
สบายคัก
ไหนล่ะ
นี่เด้อ
ไหนล่ะ
อืม สีงามๆอยู่จ้า พูด
จอดรถให้เพิ่นย่างขึ้นมาครับพี่น้อง มันขี่รถขึ้นมาสวนเทิงๆนะครับ
เอาละจ้า
เจอแล้วเพิ่นว่า
สวยจ้ะ
สวยของเพิ่น
พูด ไม่มีหมองตีเลยจ้า ไปใส่ละครึ่งหนึ่ง
กลัวเครื่องมาจักเด้อ
ผงเหลืองจ้ะ
บ่มีเนาะ มองเคยมานครับพี่น้อง ไต่เครือทรายหมู่นี้แล้วครับ
ไม่ต้องตำๆเนาะ
<laughs>
ก่อแดงจ้า
พี่
ยับออกมา ใจคมกว่าเก่าเนาะ
ทำห้องมากครับพี่น้อง ห้องที่เฮาใส่ตุ่มแล้วเนาะ
จ้า พาพี่น้องไปเอาหมากพี่พวนเนาะโอ้มาค่ายเขา
อันนี้ก็มานำหามาค่ายเขาเนาะครับพี่น้อง ผู้หน่วยนี่บ่เป็นครับ มีแต่เครือเนาะครับ เครือใดก็บ่มีหน่วยเนาะครับพี่น้อง เครือหลายเด้อครับ ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านเนาะครับพี่น้อง เข้าไปเบิ่งผลงานของเฮาครับ ว่าได้หยังแหน่ครับพี่น้อง อันนี้เขาปลาสายๆเนาะแม่ป้ามี
จ้า เราก็ได้มาขายเขาเนาะ
ครับผม
แซงเดียวเด้อจ้ะพี่น้องนี่
แซงเดียวครับพี่น้อง
อีกแซงหนึ่งเพิ่นสุกบ่แห้งเราก็บ่เก็บเนาะ
ครับผม
ผลไม้ป่าจ้ะ
อาทางในเป็นแบบใดแม่ป้ามี
อุ้ย ข้างในก็แสบแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะรสชาติสิหอมหวานเด้อจ้ะ อู้ปอกออกสำนีก็หอมเลยเบิ่งซิมให้เบิ่ง นี่จ้ะพี่น้อง อืม พอปะมีอยากนำแล้ว
ครับผมลักษณะหน่วยเพิ่นครับพี่น้องเพิ่นสิอยู่เป็นพวงเนาะ
จ้ะ
เป็นแซงนะครับพี่น้อง แซงหนึ่งก็โว้
เส้นนี้มันเป็นได้เป็นโหลจ้ะ
สะ ประมาณ เศร้าสามสิบพุ่นเนาะ ถึงบ่
แม่น่ะหนูกลัวกลัวอ่ะ
เศร้าสามสิบหน่วยครับพี่น้อง
แต่ว่าแซงตอนที่เราเก็บนี่ก็มีหลาย หลายแซงอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นสุกบ่พร้อมกันจ้ะ
ครับผม ก็สิสุกเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องเอาเบิ่งผลงานเฮ็ดครับ
จ้ะ เฮ็ดก็พอได้แกงอยู่จ้ะพี่น้อง
คือเก่าครับพี่น้อง
มื้อนี้ได้เฮ็ดเผิงข้ามเนาะ
ครับผม
เผิงข้ามดอกหนึ่งจ้ะเผิงข้าลายเผิงเหลืองหน่อยจ้ะ อย่างนั้นก็กอแดงแกงหวานคือเก่าจ้า
ครับผมบ่ว่าสิเขาแต่ดึกบ่ว่าสิเขาสายเนาะ
จ้ะ
ก็ได้พ่อได้แกล้งครับพี่น้องก็ทั่วๆกันไปเนาะ
จ้ะ
พี่น้องก็เขามาหาคือกันครับพ่อได้อยู่ได้กินไผมันแล้วครับ
พอดีเลย ลูกสาวว่าแม่แม่ ไปเก็บหมากแดงๆสมๆมาให้กินแน่โอ้ยถึงใจเพิ่นคักแล้วจ้ะพี่น้อง
ครับสิเป็นคนละแบบครับ
หมากพีพวนจ้ะ
หมักพีพวนครับพี่น้อง
หมากพีพวนเพิ่นสิเนื้อเกลี้ยงๆเนาะ
ครับผมหมักค่ายเขาสิเป็นขนครับคือมะเงาะเนาะ
จ้ะ แต่ว่าเรื่องแซ่บแม่ปามีว่า
ค่ายเขาแสบกลัวครับพี่น้อง
ค่ายเขาแซ่บกว่าจ้ะพี่น้องเพิ่นสิมี รสชาติ เอกลักษณ์เพิ่นสิหอมพิษกันเนาะ
ครับผม
จ้าผลงานเขาป่ามื้อนี้ก็ เขาป่าหาเฮ็ดกอเนาะ
ครับผม
ก็ได้มาค่ายเขาจ้ะพี่น้อง พิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยคาอำเภอพุนทริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพอกันมื้อนี้กับวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะพี่น้อง ฝนก็บ่ตกเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปส่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า